สวัสดีท่านผู้ชมชาว Terraria นะครับผมก็วันนี้เนี่ยอ่าวันนี้ผมได้ไปทำการฟาร์มมานะผมก็อันนี้มี life crystal อยู่ที่สิบดวงนะอัปเดตจากวันก่อนนะก็คือผมได้ทำการขุดลงไปข้างล่างนะนี่ขุดลงไปเพิ่มนะก็ขุดไปแล้วก็จะมี biome ไอ้ mushroom นะผมก็ได้ไปสำรวจมาเนาะ อ่าตอนนี้นะก็จะไปหากล่องทะเลทรายนะเพื่อที่จะหาไอ้ accessory ที่มันช่วยในการขุดนะครับผมแต่ก็ยังไม่เจอนะก็เลยตอนนี้ก็เลยแบบยังทำไอ้นี่อยู่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือตอนนี้ใน biome jungle นะครับมันมี pylon นะครับผมเย่คือมันมันมี เอ็น พี ซี ตัวนี้เกิดมานะผมก็คือไอตัวสีนะผมมันก็เลยขาย jungle pylon นะตัวเนี้ยมันมันชอบ jungle นะดูจากก็อยู่ในนะนี่นะครับผมเห็นไหมมันชอบ jungle นะก็เลยจับมันยัดใส่ใน jungle นะแต่เงื่อนไขของ pylon เนี่ยมันต้องมี เอ็น พี ซี สองตัวนะก็คือผมใช้เป็น เอ็น พี ซี อ่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับสัตว์เลี้ยงอ่ะตัวเนี้ยเป็นแมวหรือเปล่าเมียวอ่าใช่แมวแมวหนึ่งตัวกับ เอ็น พี ซี อีกหนึ่งหนึ่งคนนะก็เลยสามารถใช้ pylon ได้นะเป็นของ jungle นะครับผมก็ส่วนทะเลทรายเอ้ยไม่ใช่ส่วน snow เนี่ยยังไม่มีตัวที่จะมานะผมยังไม่มีตัวถ้าเกิดว่ามันมีตัว เอ็น พี ซี ตัวไหนที่มันแบบชอบ snow เนี่ยก็ค่อยเอาไปย้ายไปนะแล้วก็คือสัตว์เลี้ยงสามารถหาได้จากอ่าไม่ใช่เรียกว่าหาดิเขาเรียกว่าผมซื้อมาในเนี่ยจาก zoologist นะผมก็ shop มันจะมีนี่เป็น cat license นะครับซื้อมาแล้วนะมันได้แค่ตัวเดียวเนาะถ้าเกิดว่าเราซื้อมาเพิ่มมันก็มันก็ไม่ช่วยอะไรเพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวอะมันได้แค่ตัวเดียวมันจะมีของกระต่ายกับกับหมาอ่ะ dog เออแต่มันยังไม่ได้นะไม่รู้ว่าเงื่อนไขอะไรนะตอนนี้ก็เอาไว้ก่อนนะให้มันได้ทีละอย่างทีละอย่างเนาะมาเราจะมาต่อกันจาก part ก่อนที่ว่าผมได้ไอ้นี่เนาะอ๋อใช่ผมได้ทำการ ฟาร์มฟาร์มพวกฟาร์มแร่มาเพิ่มเนาะตอนนี้ก็จะจะเห็นได้ว่าผมมีนาฬิกา แพลตินัมนะก็คือเอาแพลตินัมไป craft เป็นนาฬิกาส่วนชุดเกราะเนี่ยผมยังไม่ไม่ไม่คิดว่าจะใช้เพราะว่าเนี่ยผมผมไป drop อันนี้มาได้อันนึง <laughs> ตอนแรกกะว่าจะฟาร์มไอ้นั่นแหละนะครับนี่มันเป็นชุดเกราะของสายเนี่ย คือคือมัน drop มาจากไอ้ที่มันอยู่ใน biome เนี่ยไออีเตอร์โซนะผมมันสามารถ drop มาได้นะโอกาส drop อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว drop มาอันหนึ่งใช้ชุดเกราะแค่นี้ก็พอแล้วผมว่าจะเอาแร่ที่เรามีเนี่ยไป craft เป็นดาบนะผมเป็นดาบ Lightbane นะรับดาบ Lightbane ก็คือใช้ Demonite bar นะผมในการ craft ผมก็ได้ไปทำการฟาร์มมานะผมเห็นวิวใช่นี่ไง Lightbane โอ้โหทำไมมัน หลุด knockback เลยวะ สิบเจ็ด damage very fast speed โอเคแล้วจะเอาใหม่ไปใช้นะครับ นี่ เชดอย่างอย่างเท่แล้วไม่ดาบมันดูเท่อย่างนี้เนี่ยส่วนอันเดิมก็อันเดิมที่เรา drop drop ได้ก็เอาเก็บไปนะครับไอ Lightbane เนี่ยมันสามารถ craft ต่อได้นะครับผม นี่กดเข้าไปแล้วก็กด item มันสามารถ craft เป็น Night Edge ได้แต่ดูดิมันมันใช้อะไรบ้างใจมูลามาซาต้องเข้า dungeon ต้องฆ่าบอส skeleton ก่อนแล้วก็ Blade of Grass เนี่ยต้องไปหาจาก jungle ส่วน volcano เนี่ยก็คือเอา hellstone มา craft หรือเปล่าจำไม่จำจำไม่ค่อยได้ละ อ่าตอนนี้เราก็ใช้ Lightbane ไปก่อนนะถ้าเกิดว่าโลกไอ้ biome ปีศาจของใครเป็น crimson มันก็จะกลายเป็น Blood Butcher นะครับไอ้ดาบแดงๆอ่ะตอนนี้เป็นดาบหลักๆของคลิปนี้ก็คือจะมา craft ดาบแล้วก็ส่วนชุดเกราะนี่เอาไว้ก่อนนะครับแล้วผมจะทำการเพิ่มหัวใจตอนนี้น่าจะประมาณสามร้อยป่ะถ้าเกิดว่าเราใช้หมดก็จะเป็นสามร้อย อ่าฮะใช้ไปครั้งที่หนึ่งถ้าเกิดว่าเราหัวใจเกินเกินหนึ่งร้อยมันจะมี Nurse มานะครับตอนนี้ก็คือร้อยเข้ามานะครับต่อไปก็สอง น่าจะสามร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิด ผมว่าจะหามันครบสี่ร้อยแล้วแต่ว่ามันมันนานนะ <laughs> เอาจริงมันนานนะเนี่ยหาหาแค่นี้มันนานอยู่นะก็สามร้อยน่าจะพอมั้ง ผมว่าจะไปลง jungle นะผมก็คือลง jungle คือมี biome ไอมี pylon เนี่ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันสะดวกดีมากๆเลยนะครับเนี่ยชี้ดาบนี่แบบ ดาบของความมืดหรือเปล่าเนี่ยฮะคือการขุดดินมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วนะผมก็แต่ว่ามันประหยัดเวลาได้อะอืมเฮ้ยจะว่าไปผมลืมลืม save บนเตียงเฮ้ยเราเจอไอ้นี่ว่ะเขาเรียกว่าอะไรอะเจอไอ้ รางรถไฟนะผมเป้าหมายของเราก็คือการหาพวกของในโอ้สลามสลามเพียบเลยถ้าลงไปนี้ผมว่าผมน่าจะซีมองทิ้งอะแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กลัวที่ไหนเลยเฮ้ย กลัวที่ไหนเลยเฮ้ยนี่นะบอกแล้วว่าดาบมันโกง <laughs> มันเป็นดาบต้นเกมที่ดีอยู่นะผมว่า นี่แหละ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 เราต้องรักษาเลือดไว้นะอย่าให้มันหมด เอา what นี่ลมแรงขนาดนี้อะ นี่ไง Nurse มาแล้วนะครับผม Nurse นี่จะไปอยู่ตรงไหนอะ บ้านเราไม่โอ้โหเป็นซะสูงเลยเชีย โอเค นึกว่ามันจะแบบไปอยู่บ้านเราไม่ใช่ ข้างบนผมไปสำรวจแล้วมันมีแล้วแล้วผมปักไฟไว้มันก็เลย ไปเกิดตรงนั้นนะครับผม เจอกล่องเจอกล่อง ได้อะไรนะอ่าได้รองเท้าครับผมผมได้รองเท้าแล้วเย่แล้วก็ขุดไอ้นี่กลับไปด้วยไอ้รองเท้าเนี่ยมันสามารถ craft ต่อได้ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนะอ๋อต้องไป craft กับ Rocket Boot Rocket Boot นี่ต้องซื้อจากไอ้นี่น่าจะยังไม่มีตอนนี้เพราะฉะนั้นเราทำการใส่ไปก่อนเลย นะ นี่ไงหัวใจ เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับค่อยใช้ ตอนนี้ผมได้ stinger มาทั้งหมดสองอันนะครับ stinger มันสามารถเอามา craft ไอ้นี่ได้นะครับแต่ขอดูก่อนแป๊บนึง Blade of Glass ต้องมี Y Y น่าจะตกจากไอ้นั่นแล้วก็ Jungle Spore Jungle Spore นี่มียังวะมันมันเกิดหรือยังเนี่ยอันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ยนี่ก็โยโย่แต่นี่อะไรอะ Jungle Shirt อ๋อชุด Jungle เป็นของสายเวทนะครับนี่สำหรับตอนนี้ผมได้ทำการแยกเอ่อลืมบอกไปว่าผมแยกพวกแยกกล่องอะไรเนาะแยกแบบไอ้น้ำยาต่างๆแยกออกมานะครับกับพวกรูปปั้นนะครับ คือตอนนี้เรายังไม่ได้ Jungle Spore เลยอะเราได้แค่ Stinger ผมตายแน่ๆเลยว่ะ เอาชี้เลยไม่ตายเลยเหลือสาม <laughs> เหลือเหลือสามไม่ตายเฉยได้วางมาทั้งหมดสองอันไปต่อได้นะครับเรามาปล้นของแล้วเรามาปล้นของแล้ว ดูดิมีอะไร ชีลูกซอง ถ้าเรามีปืนเนี่ยสบายเลยเนี่ย มันจะมี เอ็น พี ซี มาเกิดอีกแล้ว อือหือยอดเลย มีกระสุนปะ ไม่มีกระสุน มีแต่ปืนไม่มีกระสุน สุดยอดไปเลยครับ นี่ไง arms dealer ตัวขายปืน มาอีกหนึ่งแล้ว เฮ้ยทุกคน Axe of Rigo เป็นขวานตัดไม้ที่สามารถปลูกต้นอ่อนให้เราได้นะครับ แล้วก็เก็บสมุนไพรเนี่ยมันจะทำให้เรา ได้เยอะขึ้นนะ What ทำไมมัน Blood Moon เนี่ย นี่ไงพอเราเพิ่มเลือดแล้วมันมา Blood Moon อย่างนี้ คือมันเพิ่งจะต้นเกมเองอะมัน Blood Moon แล้วอะผมบอกเลยว่าชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว โอ้ What มันกลิ้งมาด้านข้างได้ด้วยเหรอ อ้าว โอ้ย คือไม่ใช่แค่รอบเดียว แต่ถึงสองรอบครับ นั่นแหละครับ ถ้าของไม่ถ้าไม่มีของดีนะ อ้าว โอ้ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้ว ชิบหายของจริงอะเนี่ย โอ้โห ดงปริญญา ชิบหาย โอเค ตาย อืม ต้องหาของแบบนี้มาสู้กับพวกมัน พวกมันมันยิงไกลเราก็ต้องหาของตีไกลมา นี่ไงล่ะ <laughs> มีหรือ จะยอมแพ้ มีหรือจะยอมแพ้ นี่ไง นี่ไง นี่ นี่ไง นี่ถ้าเกิดว่ามันแคบๆเงี้ย มัน damage มันจะแบบ นี่รีดแบบ โอ้โห เออ ถ้าเกิดว่ายิงแคบๆมันจะกระเด็นกระดอนอะ มาดิ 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 เออ ต้องอย่างนี้สิวะ นี่ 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 ถ้าถ้าเกิดว่ามันโดนมันจะกระเด็นกลับมา ถ้าเกิดเราไม่โดนมันก็จะนานหน่อย พยายามใช้ให้โดนแล้วกัน อ้าว อ้าวลุงทำไมมาอยู่ตรงนี้ลุง ยุงลุงลุงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย ขายอะไรบ้างอะ โอ้โห ไม่มีประโยชน์เลย เฮ้ย เฮ้ย ดูดิ ดูลุง ดูลุง ลุง ลุงทำอะไรอะ ไหวปะลุง ไหวเปล่า ไม่ไหวก็ลงมา ไม่ไม่ไหวก็ลงมาข้างล่างเลยลุง <laughs> ตัวขาด ตัวขาดครึ่งมาเลยเวน นี่หัวใจกันหนึ่ง ไป ได้แล้วก็ ใช้ไปเลย ตรงนี้มีเลือด ตรงนี้มีเลือด อะไรเนี่ย watching for you what อี ไอ of กตลูมันจะมากระตืบแล้วนะทุกคน เออ แตกไปดิ เอาเฮ้ย เชี่ย ข้างล่างนี่อย่างเยอะเลยอะ ชิบหายแล้วมันมาแล้ว ชิบหายแล้วมันมาแล้ว นี่เองจะลงมากับข้าทำไมเองจะลงมาทำไมอีกตูลู เลือดมันแค่สี่พันเองแต่เราไม่พร้อมไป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 ไหนก็ไปไปตอนนี้เรามีเลือดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบนะครับผมก็ผมว่าก็น่าจะเยอะแล้วนะอืม เยอะแล้วนะถ้าเกิดว่าคือมันเยอะขนาดนี้น่าจะพอแหละสิ่งที่ยังไม่มีก็คือชุดเกราะนะครับผมมีเลือดมีชุดเกราะอาวุธก็ประมาณนั้นนะตอนนี้มันยังไม่พอในประเด็นนะคือไปหานี่ก็ยังไม่เจอนะไอ้คาถาแบบปลูกหญ้านึกว่าจะมีไม่มีเลยตอนนี้เราได้เลยกี่อันนะโอ้โห stinger stinger อีกตั้งหกอัน นึกว่าจะได้อะไรปะโถเอ้ยเอ่ออันนี้ขายของเพิ่มหรือยังอ่ะนี่ไงขายอีกแล้วขายตัวด็อกแล้วห้าโกโอเคซื้อมาเลยจ่ายไปนะครับผมผมซื้อแล้วก็ไอ้ซื้อแมวอ่ะขายไปแล้วนะก็คือไอ้แมวตอนแรกที่ผมได้คือไอ้จากตัวนี้แหละนะครับตอนนี้มันขายไอ้สด็อกมาแล้วต่อไปก็จะเป็นกระต่ายนะแต่ว่ากระต่ายยังไม่มานะรอไปก่อนเดี๋ยวเราไปหา stinger มันครบเนาะแล้วค่อยกลับมาครับ Blade of Glass นะผม อ่าเราก็จะได้ดาบดาบสองอัน เฮ้ยหัวใจ ฉีจีกอันนึงเฉย จีกอันนึงเฉยเลยสวยเราได้หัวใจ ครบละ มัน knockback จนน่าเกลียดมากๆเลยพวกนี้พวกนี้มัน knockback จนโอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมัน กระเด็นกระโดดอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะกาละเฮ้ยสามอันไม่ต้องดอกวายไม่ต้องการโอเค ตอนนี้ได้ของมาครบละไหนไหนไหนดูสิ เชียงลบยี่สิบ knockback มันเหมือนจะไม่แรงนะทำไมมันดูเหมือนไม่แรงเลยวะไม่ได้แต่ของลดลด knockback วะเนี่ยเรามีของแบบ เยอะละสบายใจแล้วทีนี้บอกเลยว่าแรงอยู่นะ คือมันมันแรงนะมันแรงใช้ได้อยู่แต่แต่เราห้าวไปหน่อยอะแล้วมอนมันก็อย่างเยอะเลยพอพอไม่มาละ โอเคตัดเสร็จแล้วค่อยมาสร้างไอ้ที่สู้บอสนะครับเพราะว่ามัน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 เริ่มมาแล้วพวกเนี้ยนี่ไงโล่งเลยตรงนี้จะเอาไว้สำหรับสู้บอส